พี่จูนพี่ ไม่ไหวก็ไปนอนพี่ชาย
เนี่ยนะ
เรียกอะไรพี่เรียกอะไรพี่
บอกแม่กูวนอยู่แค่เนี้ย
พี่ตายต่อหน้าผมเลยอ่ะ
เออ
เรียกอะไรพี่เรียกอะไร
ห้าหนึ่งสอง ไม่ทีแรกอ่ะกูจะตายตั้งแต่ในตู้แล้วไอ้จุกบอกว่าเดี๋ยวไปคุกกันแล้วเดี๋ยวหนีออกไปแล้วกูก็ลืมทุกอย่างเลย
<laughs>
มีอะไรกินไหมกูจะตายแล้ว
พี่ พี่ก็เลยผมก็ลืมอ่ะ
ไอ้เซิร์กไปถามทีซีดิไปถาม
เบเบเบ เบเบตัวได้อะไร
ไอ้จุกไปถามทีซีหน่อย
ตัว
ห้าหนึ่งสอง
ตัวได้อะไรครับ
ดิว่าว่าเหลือ
ห้าหนึ่งสอง
ซาเวครับอยู่ซาเวครับ
กี่เคส ว่าว่าอุ้มไปเท่าไหร่แล้ว
ไม่กูสี่นาทีก็ออกแล้ว
ทีซีครับ เจ เค อุ้มไปกี่เคสครับ
โอ้ยพี่ตูนผมว่าเอาเอามาหนึ่งสองสี่ตูนผมจะตุยละผมจะตุยละ
เอาผมผมอยู่ซาเวใช่ไหมพี่พี่จำผมได้ไหมอยู่ซาเวเนี่ย
โอเค
เอ้ยแทงเอ้ยเอ้ยมัน
เดี๋ยววันนี้ผมทักเฟซเอ้ยทักไลน์ไปนะพี่
สี่สิบสามครับ
โทรมาปลุกเลย
สี่สิบสามแล้วลง
อ่าได้ได้ครับพี่ชาย
เท่าไหร่นะจุกเท่าไหร่นะแต่เรา
ทักไลน์มากูไม่ตื่นแน่
เขาเขาบอกว่าสี่สิบสาม
ได้ได้
โอ้โห
ครับสี่สิบเอ็ดศูนย์ครับ
ผมต้องโทรปลุกประมาณชั่วโมงก่อนก่อนสองชั่วโมงนะ
สี่สามศูนย์
สี่สิบสามหรอ
พี่เนาะให้พี่กินข้าว
มันตรง
ใช่ทีซี
อาบน้ำ
ไหนอะรู้ยังอะ
อัปเดตแล้ว
อืมก็เพิ่มอีกสองอ่ะ
ไม่รู้พี่ เดี๋ยวส่งให้พี่
ไม่สี่สิบเอ็ดเหรอพี่ไม่สี่สิบเอ็ดเหรอ
น่าจะที่เดียวที่พี่ไป
ได้
เพิ่มอีกสองเมื่อกี้
จูนและที่เขาไปจูนกันนะพี่
แต่วันนั้นพี่ไม่ได้ไปไงอยู่ต่างประเทศพอดี
ก็ทีซีเขาบอกไอเวนเจ
อ๋อโอ
อ๋อ
มจะเถียงทำไมเนี่ย
เคได้ได้ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรไปนะพี่
โอเคพี่เค
ได้นี่มึงจะไปนอนแล้วเหรอ
ได้ครับ จะใช่พี่ใช่ครับ
รอกูด้วยดิอีกสี่นาทีก็ออกแล้ว
ได้ได้ ได้เดี๋ยวไปรอหน้าคุกนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอเค
โอเคพี่
ไม่ไม่มันออกไปหน้าคุกเหรอ
ใช่ใช่พี่
โอเค
ได้ครับ ไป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 หน้าคุก ใครขโมยมอไซค์กูไอ้สัตว์
อยู่นี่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  โอ้ยตายเหอะ
อันนี้ก็น่าจะง่วงพอกลัวลืมมอไซค์แล้ว
มึงจะจอดยังไม่ถึงห้านาทีเลย
รถบัส ทีซีครับเท่าไหร่แล้วอะ
ตอนนี้ถ้าเกิดนับเคสที่ชื่อคานิบาลกับโจโฉอยู่ที่สี่สิบสามครับ
เท่าไหร่แล้วครับ ฮะไปสี่สิบสามหรอไม่ใช่สี่สิบหรอ
ใช่ครับสี่สิบสามแล้วครับ
โอ้ยเฮียสี่สิบสามได้เซิร์ก
เพิ่งอัปเดตเมื่อกี้ อัปเดตเมื่อกี้
ไป
โอเคไป
ตอนนี้กูไปอะไรละ
ไม่มีไม่มีคีน
ขี่ก็เฮียละหมอไปส่งหน้าคุกหน่อยครับ
คี คีนเขารีให้แล้ว
ไม่เอาไม่อยากโดนใบแล้ว หมอไปส่งนะครับ
โอ้ยไม่อยากโดนสมพรสมพรเที่ยง